ค่ะ เพชรค่ะ เพชรอยู่อินโดมา เกิน 6 ปี ฝนตกทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้รู้จักอาหารอินโดไปพร้อมกับเพชรนะคะ ว่าคนอินโดเขาทานอาหารอะไรกันบ้าง มาค่ะ วันนี้เพชรจะทำภารกิจ ทานอาหารอินโด 5 เมนู 5 วันติดเลยค่ะเพื่อนๆ ตามไปชมกันนะคะ จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะว่าอาหารอินโดมีอะไรบ้าง เพชรก็ยังไม่ค่อยรู้ค่ะ ไปทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรอยู่กับตีตา <laughs> วันนี้เพชรลองมากินอินโด อาหารอินโดค่ะเพื่อนๆ ไปดูกันค่ะ ตรงนี้เป็น food court นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีอาหารที่ทำแล้วด้วย สั่งปลาเท่านั้นแหละ แมวก็มาเลยแมว แมว แมวมาแล้ว แมวได้กลิ่นปลา ไม่ได้มาตัวเดียวนะ ตัวเดียวนะ ต้องเอามือดันไว้เลย ต้องเอามือดันแมวไว้เลยอ่ะ คุมิ
Cumi.
ชูมิ
Ya.
แอน
Capcay in Indonesia.
อ๋อ จับฉ่าย จับฉ่ายอินโดนีเซีย ผัดผักคนอินโดนีเซียเรียกว่าจับฉ่ายอินโดนีเซียค่ะเพื่อนๆ ของเพชรสั่งปลาข้าวแล้วก็น้ำพริกค่ะ ร้านนี้เป็นอาหารตามสั่งค่ะเพื่อนๆ แมวก็จะเยอะนิดนึง อินโดนีเซียมีแมว <laughs> ติต้าสั่งปลาหมึกกับผัดผัก บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ ตอนเย็นๆอากาศน่าจะดี วันหลังมาตอนเย็นค่ะ ไปค่ะ ทานค่ะ เพชรจะกินปลา เพชรจะลองปลาในอินโดนีเซีย ปลา
Pa, oh ya, pa.
ปลา แมว ปลา ปลาหมึก
Pameng.
คุชูมิชูมิปลาหมึก
Cumi. Pameng.
ปลาหมึก ปลาทอดค่ะ มีน้ำพริกด้วย น้ำพริก ซัมบอนซัมบอน
Sambal.
In Thai น้ำพริก
Nampi. Do you like this?
น้ำ Yeah, spicy good. Sambal sambal น้ำพริก อร่อย อร่อย yummy
Mm.
อร่อย อร่อยค่ะเพื่อนๆอร่อย อร่อย
<laughs> It's so yummy.
อร่อย Enak delicious enak
Enak.
Enak enak enak
อร่อย
อร่อยค่ะเพื่อนๆ ใช้ได้เลย
Yes, enak.
Enak enak อร่อย
Bye.
She know Thailand นะ <laughs> You can hear Thailand, right? Where she from? Not this one. She from already. Have you know Thailand before? You know Thailand?
I know.
น้ำจิ้มอันนี้อร่อย น้ำพริก อร่อย ไปค่ะ เพชรขอไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆ
Ya.
<laughs>
Pak Nugroho lo bagi bareng. Aku cuma lima ekor tuh Mbak Neng, tak bagi-bagi Mbak Neng. Iya, lima itu lima tak bagi-bagi.
จังหวะที่เพชรกำลังนั่งทานข้าวอยู่นี้ ข้างๆก็มี 2-3 ตัววนเวียนค่ะ ตัวนี้ใจกล้ามากกระโดดขึ้นโต๊ะมาเลย แล้วก็สะกิด ทานข้าวไปก็ต้องเอามือผลักแมวออกไปนะคะเพื่อนๆ ถ้าเผลอก็คือหน้าเนี่ย จุ่มเข้าไปในจานข้าวเพชรเลยค่ะเพื่อนๆ ที่นี่เขาก็มีอุปกรณ์ไล่แมวก็คือขวดสเปรย์ขวดน้ำใสๆที่อยู่ตรงหน้าปากแมวเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ฉีดไล่แมว แมวกลัวน้ำค่ะ เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่ามีวิธีการไล่แมว ในจาการ์ตาไม่มีสุนัขจรจัดนะคะ ไม่มีสุนัขที่จะมาเดินข้างถนนนอนข้างถนนค่ะ มีแต่สุนัขตัวเล็กๆที่เขามีเจ้าของอุ้มหรือว่าจูงเดินอย่างนั้นนะคะ นั่งทานข้าวก็ไม่ได้มีความสุขหรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามีบุคคลมากระแนะกระแหนข้างฝ่ายแขนเพชรเนี่ย ทานไปก็แซะไปเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ก็เลยนะแต่เพชรกินปลาด้วยไงคะเพื่อนๆ แมวคงแบบ
อืม
อยากอะอยากชิมมั่งอะมนุษย์ขอชิมมั่ง แต่ถ้าเราให้ตอนนี้เลยนะเพื่อนๆ ก็จะมาเป็นฝูงแน่นอนเพชรก็เลยยังไม่ให้ไงคะเพื่อนๆเนี่ยมุดซ้ายมุดขวาแล้ว
Salt.
นั่งไปนั่งมาก็เห็นว่าอันนี้มันคืออะไร What is this? ตะลุปุก What is it? ดูซิว่ามันคืออะไรตะลุปุกตะลุปุก มันคือข้าวเกรียบค่ะเพื่อนๆตะลุปุกโอเคอ๋อตะลุปุกเขาจะมีตั้งไว้บนโต๊ะเลย
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma Keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
ปลากับน้ำพริกจานนี้เพชรให้ผ่านค่ะเพื่อนๆ ให้ 9 เต็ม 10 เลย ก้างเยอะไปนิดแต่ก็อร่อยค่ะ ของน้องติต้าเป็นผัดปลาหมึกกับผัดผัก ชิมปลาหมึกน้องติต้าไปชิ้นหนึ่งก็กลิ่นคาวๆค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้เสียอย่างเดียวคือแมวเยอะค่ะเพื่อนๆ เป็นฟู้ดคอร์ทแมวสาธารณะ โอ้โห กินไม่เป็นสุขเลยค่ะเพื่อนๆ สถานที่บรรยากาศดีค่ะ ตอนเย็นก็จะมีไฟ เป็นชุมชนชนบทอยู่ท่ามกลางตึกสูงๆรายล้อมค่ะเพื่อนๆ เนี่ยแหละค่ะ จาการ์ตา อินโดนีเซีย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะว่าเพชรจะไปทานอะไรในจาการ์ตา อาหารพื้นเมือง บ๊ายบาย